สวัสดีครับผมกลับมาอีกแล้วนะฮะกับเกม Elden Ring วันนี้จะมาแสดงวิธีเอาเกราะ ของไอ้ เอ็น พี ซี ขี้เก๊กตัวนี้ฮะ เอ็น พี ซี หัวกะโหลกขี้เก๊กตัวนี้ครับผมสามารถเอาได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะฮะทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อย่างแรกเลยนะครับผมเราจะต้องมาแถวแถวนี้ครับ ไปยังไงเดี๋ยวมาดูกันฮะ จากจุดนี้นะฮะผมจะไปเปิดเกรส ตัวนี้ก่อนครับเป็นที่แรกนะฮะจากเส้นทางนี้ ก็ปักหมุด แล้ววิ่งครับ ได้สมิธสโตนขั้นสามมานะฮะ แต่ตอนนี้ที่เราต้องสนใจคือวิ่งครับวิ่ง นี่ฮะ จุดเกรส ที่มาเปิดเพิ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไปอีกจุดหนึ่งครับอยู่นี่ฮะ อยู่นี่พอดีเลยครับ เจออีกที่แล้วนะฮะ จากตรงนี้นะครับ วิ่งไปทางเซาครับ วิ่งไปทางเซาฮะ นี่ครับเปิดแลนเทิร์นนะฮะ วิ่งตรงขึ้นไปครับวิ่งตรงขึ้นไป เจอแล้วครับ จากบ้านพักตรงนี้นะครับ เดินขึ้นไปข้างข้างบนฮะ เห็นไหมครับ มีศัตรูรอเราอยู่ครับ มีศัตรูรอเราอยู่ฮะ นี่ครับ ก็ ไหนๆผมมี skill ฮะ ก็ง่ายๆเลยครับ ฆ่ามันฮะ ทีเดียวเท่านั้นครับ โอ้โห ไม่ตายฮะ เติมเลือดเหรอ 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 สองทีตาย เนี่ยฮะ จุดประสงค์ของการให้เอา lantern มา เพราะว่าเราก็จะได้มองเห็นในที่มืดด้วยนะครับ เจออันนี้อ่ะเปิดก่อนครับ ได้ ivory sticker เห็นไหนี่ไหมฮะ อย่าตีรัวนะครับ ตีแค่ให้มันพอแตกครับ ทีเดียวครับ
Please, no. Dear me. <laughs> I haven't a clue. No secrets lie with me, not a one.
อย่าไปกดรัวๆนะฮะกด
Oh, please leave me be.
รัวๆเดี๋ยว มันจะกลายเป็นโจมตี เอ็น พี ซี ตัวนี้ไป ครับ
Wait then. You're not one of them.
กด แค่ทีเดียวครับ
Well.
แล้วก็คุยฮะ โอ้โห จะตายไหมเนี่ย
Oh, I am Albus.
จะตายไหมเนี่ย
And Albinor finished. The whole village is finished. The curse-mongers have destroyed everything. I beg you. You must keep it out of the curse-mongers.
จะได้ตัวเหรียญมานะครับ เมดิเรียนตัวนี้ครับ ฝั่ง ขวา ได้เหรียญมา
And if you should need, then please give it.
ฮะ วาร์ปกลับไปครับ วาร์ปกลับไปที่โต๊ะกลมนะฮะ ไปถึงบรรยากาศไม่เหมือนเดิมฮะ ภาพมืดลงครับ เดินมาทางนี้นิดนึงฮะ โอ้โห มีศัตรูครับ แต่ว่าไม่ไม่ยากฮะ ไม่ยากครับ ไม่ยากครับ ด้วยความที่ผมได้สุดยอดอาวุธมาแล้วนะฮะ พอหลังจากฆ่าภาพจะตัดกลับมาเป็นธรรมดา เอ่อ เป็นสีปกตินะครับ เป็น round table เป็นโต๊ะ เอ่อ โต๊ะกลมที่สว่างสดใสดังเดิมนะครับ ได้ Krinking Bone มาครับ วิ่งไปที่ซอกนี้ครับ ที่จุดของ เอ็น พี ซี ขี้เก๊กหัวกระดูกเมื่อกี้ยืนอยู่ฮะ มีแสงส่องขึ้นมาไปกดครับ เราได้ชุดมันมาแล้วฮะ ครบชุดเลยครับ ครบชุดเลยฮะ Royal Remains นะครับผมชื่อชุด เย่ เย่ ได้แล้วครับ โย โย โย